กับสวัสดีครับผม ตอนนี้เข้ามาถึงแล้วนี่ก็คืออยู่หน้าตอนนี้อยู่จุด กลางเต็นท์ ของ พองวิวคาเฟ่เนาะ ทางเขามากก็จะ ลึกนิดนึง
คือจั่งบ้านนอกเรานั่นล่ะ
ครับ แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศที่โคตรดีอ่ะผมบอกเลย นะ ทางเขามา นี่ก็จะเป็น กางเต็นท์ตกปลาตกได้เอาไปเลยครับเนี่ยเนี่ย เป็นน้ำเดี๋ยวเขาไปดูข้างในครับ บรรยากาศ ช่วงนี้ผมว่า เหมาะนะช่วง ช่วงอากาศหนาวๆเนี่ย ก็เออมี มีห้องน้ำให้พร้อมครับนี่ ห้องน้ำอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นอหย่างพร้อมครับ เนี่ย มากับแม่บ้านครับ
สวัสดีค่ะ
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันครับเนี่ย มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเหมือนกันฮะ นี่ก็มีนานาเพิ่นมานอนอยู่เพิ่นก็มากางเต็นท์เหมือนกัน มีอยู่สองเต็นท์นะ ของผมก็น่าจะจุดนี้แหละครับของผมเนี่ย เนี่ยผมจะเอาบริเวณนี้แหละ นี่ใต้ใต้ห่มมะขามเนี่ย นี่ หรือจะเอาบริเวณนี้ก็ได้ เอาตรงนี้ก็ได้มั้ง เนาะ นี่นี่ บริเวณตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตกปลาได้ครับผม เป็นคลองพองครับมาจากน้ำชีเนาะนี่ น้ำยังไหลอยู่ครับนี่ ไม้โคตรสวยเลย แต่ถ้าลงไปข้างล่างได้นี่แจ๋วครับมีทางลงอยู่ผุดทางผุดตรงปีนลงจักหน่อยหนึ่งเนาะตะลิงมันสูงครับ อืม นี่ บรรยากาศนี่ก็ เดี๋ยวผมพาไปหา เจ้าของร้านเพิ่นก่อนอ่ะ นี่ก็โอ้เป็นสถานที่ที่เพิ่นจัด มี เขาควายประดับ เออเขาทาเขาทา ฟังทั้งพี่จะเป็นร้านอาหารเนาะ
ย่างเข้าไปได้เลยครับ เจ้าเดียวกัน
อ๋อคันนี้ขออนุญาตขออนุญาตครับ อืม นี่เบิ่งทางนี้เนี่ย นี่ เดี๋ยว นี่เป็นเต็นท์นะ เหมาะเหมาะมีเตามีหยังให้พร้อมครับเนี่ย แจ๋ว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  ถุงเงินลิลลี่มานี่เร็วมานี่เร็ว มาเร็ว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  ลิลลี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลิลลี่ มานี่มานี่ มาเลยมาเลย ยังไปขี่ว่ะมาติ่น เนี่ย แต่ห้องก็มัน สิบสอง เออหรือหรือเงิน YouTube ว่ะ
ก็ได้ละก็เบิ่งสิล่ะ
สามพันหาไง หักถึงหักภาษี
บ่รู้ว่ะ
เออ
แล้วร้อยเก้าเก้าคือจะเป็นของเขานะ
อ๋อเป็นอ๋อออกจากไทยพาณิชย์คือ เออเงินเงินเงิน YouTube เขาขึ้นนี่ มันถือหักภาษีไปร้อย เอ๊ะสามพันห้า สามพันสามพัน สามพันห้า สองพันหาที่สูมันได้มาสอง สามพันสามหักไปสองร้อย หักไปสองร้อยหักภาษี
แล้วแมวคันน่ะ
แจ๋วแจ๋ว
ยัง
นะลงเบ็ดเดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์กัน จะเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวลงเหยื่อครับผม อ่ะ เตรียมเบ็ดเรียบร้อยแล้วด้านหลัง เอามาหากัน เดี๋ยวไปลง เหยื่อเม็ดแรกน้ำกันครับไป วิวโคตรสวย เนี่ยเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งเอากลางกลางตรงกลางเส้นเรียบร้อย
กลางแล้วนี่ดิ นอนทั้งคืน อยู่น้ำยายมันนอนดีดีที่หนึ่งก็นอน ลี่ลี่มานี่ลี่
จอดจอดออกไปเฮ็ดงานต่ออยู่บ่
ไป
มันมันมันว่าจังได มันว่าจังได
อืม อืม อ้ายให้ไปพันหนึ่งเดี๋ยวล่ะ
แจ๋ว
อืม บ่มีคลื่นติอยู่นี่
หึ
บ่มีคลื่น สวย
เดี๋ยวจะไปหาแนวกินเนี่ย
อ่าได้ สักพักจักก็จะหาแนวกิน
จังหน่อยไปหาแนวมากินแล้วค่ำแล้วเนาะ
ทำแล้ว
หาโมงหาโมงครึ่งแล้วมั้ง แน่นอน
หาโมงครึ่ง ตื่นแล้ว
หา
ค่ำเร็วเนาะ
หาโมงครึ่งแล้วตอนนี้ เดี๋ยวตะเบิงบรรยากาศรอบดึก นี่ก็ลงเบ็ดไว้ สี่ห้าคัน
อันนี้มัน
ยังไม่มีอาการอยู่
มันบ่ติดดึงดู
ได้ปลา เอิ้นปลายังอ่ะ
ปากกาวะ
เออปลากา
ปากกา
ไอ้ปลากาหน่อยมาตัวซ้ำนี้ แต้มแรก
มันก็เด็ดดึงดู
เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อค่ำนำกันครับ สวัสดีอีกเทื่อครับสวัสดียามมื้อแลงครับผม โอ้ได้ยังกินแน่เนี่ย มีตำสั่ว
ยำวุ้นเส้น
ตั้งแคมป์ครับมื้อนี้ ยำวุ้นเส้น มาตั้งแคมป์ปิกนิกครับ
แล้วก็ ลาบเป็ด
ปิกนิกตกปลาครับ เบื้องไรสดมา
ก็ไล่สดนี่ดิ
บรรยากาศโคตร เมนูมีลาบหมูตัวนั้นเฟรนช์ฟราย ยำวุ้นเส้นวะ
ยำวุ้นเส้น
โอ้ตำซั่วไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเบิ่งตำซั่วนะครับ บรรยากาศยังมือแรงครับ ตกค่ำแล้ว อืม เห็นบ่นอเนี่ย
ลองมือลาบเป็ด
มาเนี่ยตัวนี้มาเนี่ยเดี๋ยวอ่าน
อืม
เป็นไงโอ้แสบไปเลยนะ
แซ่บแซ่บ แซ่บลาบเป็ดแซ่บ
อืม บรรยากาศยังมือแรงครับ ค่ำแล้วตอนนี้ ก็มี หลายท่านนะครับเพิ่นมาปิกนิกเหมือนกันเนาะ ไม่ค่ำหรอกครับมันน้ำมันไหลไปนู่นนะ มีนานามากางเต็นท์หลาย ท่านนี่ครับ น่าสนจังเลย <laughs> น้องไป มามาอีหละกินตำบักหุ่งน้ำกัน
มามามา
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอืม อืม
เอาเข่าบ่
ยังอยู่บ่อยากกินยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นหมูสับตัวเนี้ย
แม่นยำเส้นหมูสับ
ไฟเอามาหน่อยผดไฟกันเดียวในรถมีอยู่แต่มันบ่มีแบตเดี๋ยวมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันครับผมเมนูแซ่บแซ่บโอ้มีกี่แนวเผ็ดๆครับหืมยำ
เออรีบรีบลาบเป็ดแซ่บอือหือ
มันนี่เขาก็นี่ละนอนนี่ละเฮากางเต็นท์ละ
อืมเรื่องของบุญ
เสียบเสียบผักเผ็ดเผ็ดผักแซ่บเฮ้ยเด็ดเด็ดเด็ด
ข้างนั้นกินดีแต่ปลา
หืม
ปลาข้างนั้น
อืม ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม อาการเบ็ดเรายังเงียบกิ๊บ คนอิ่มแล้ว คนอิ่มแล้วปลามัน ปลามันต้องกินมานี่ ว่าคนอิ่มแล้วเนี่ย ลุ้นกันต่อครับผม ยาวไปคืนนี้ อยู่กันยาวๆคืนนี้ เดี๋ยวยามมื้อเช้าผมสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบนึง ตอนเช้าๆสิเป็นจั่งใดเนาะสิมีหมอกบ่ลมสิหนาวบ่เนาะ กับเราสิได้ปลากลับบ้านบ่มื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ
สายไฟ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสองนาที หลังจาก เฝ้าอยู่เมื่อคืนนี้ จนฮอดตีหนึ่ง ได้มาแต้มหนึ่ง แต่บ่ได้เปิดกล้องแล้วมันค่ำหรอก เปิดกล้องถ่ายบ่ทัน มาเข้าช่วงประมาณ ห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนเนี่ย เป็นปากกาปากกาดำ ใส่กะผมว่าสัก โลกว่าได้อยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งยามมื้อเช้าอีก มาเบิ่งมื้อนี้เลยบัดนี้ตอนเช้าน่ะมันสิเข้าบ่บัดนี้เพราะว่าเฮามาค่ำ บรรยากาศแบบยามมื้อเช้าก็ยังถือว่าบ่หนาวนะ
อืม
บ่มีหมอกบ่มีหยังนะ ปกติยังยังบ่หนาว นี่ก็ตื่นมาก็ เปลี่ยนเหยื่อเลย ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่ง เบิ่งกาแฟโอวัลตินซั่น ยามเช้า ต้มกาแฟโอวัลตินว่าซั่น นะปันนี้ มื้อเช้านี่โอ้เมื่อคืนนี่ตะกั่วขาดไป สี่ห้าลูก เสียตะกร้อไป ตอนเช้ามาเอาไหมป่ะนี่ เห็นแล้ว หกโมงสิบห้านาทีนี่ แดด พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วไป ลุ้นกันต่ออีกมือนึง ยาวไป นี่ เมื่อกี้ได้ขึ้นมาครับ นี่ เป็นตะเพียน เนี่ยมึง short body อีกต่างหากเนี่ย สวยเลยครับนี่เอาไปใส่ตู้นี่ สวยงามเลย ครับได้เป็นลูกตะโกก ได้มาเพิ่มสองแต้ม บ่ได้เปิดกล่องให้เบิ่ง นี่อันนี้สวยครับนี่ short body ตัวนี้ เลี้ยงสวยงามเลย ตอนเช้ามานี่มีอาการอยู่ ทาขอทา มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วแดดเริ่มออกปลาเริ่มเข้าแล้วไปกันต่อครับผม แดดออกแล้ววะเนี่ย แดดออกแล้วอุ่นปลาเขาแช่น้ำอยู่ มันหนีแล้วก็บ่จัก <laughs> เช้าเช้า ไปสัมภาษณ์กันเป็นยังไง นอน
สวัสดีค่ะ
นอนเมื่อคืนเป็นยังไง
นอนม่วน
นอนหลับดีบ่
ดีมาก
ฝันบ่
บ่ <laughs> บ่ฝัน นอนม่วนอยู่
บ่ฝันว่าผีจับหัวบ่
บ่ บ่มี
ฮะ
บ่
โอ้ ว่าแต่ฝันว่าผีจับหัววะ <laughs> บรรยากาศยามเช้าสดชื่น มื้อนี้ก็สิพุ่นละ สองสามโมงพุ่นละเนาะ บ่ายสองบ่ายสามยังกลับเฮา ตกปลาอีกจัก ข้าวกัน น้ำก็ไหลแห้งเลยน้ำ แนมเบิ่งข้างบนนี่มันเป็นนิ่งๆเลยแต่ว่าข้างล่างนี่ ไหลคักเลย เบิ่งแต่สายเอ็นน่ะตีไปพุ่นมันเฉียงมาเพีย
นั่งลงดีนั่งลง
เอาไปรุ่นน้ำกันนะมาเนี่ย รุ่นต่ออีก
ดูกันจ้า
อยู่ด้วยกันยาวๆนะจ๊ะ คลิปนี้ยาวๆเลย
ดีค่ะกันดีค่ะกันนะ อืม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 
สดมาม่าหอนๆยังมือเศร้า โอ้ยเข้าท่า โล่งคอเลย อ่า รสชื่น ไปเดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อน
มึงเคยกิ่งตกลงไปมั้ย
กูจะถีบมึงอ่ะ โอ้ยเมี่ยมกล่อง ลิงก็สูงสูง
<laughs> อืม ระวังเด้ อืม <laughs> เหมือนปีนเขาเลยเนาะ ฮึบ ขึ้นมานี่ปลาอื้อหือ โอ้
อุ้ย ทุรักทุเลซะหน่อยนะจ๊ะ ทางขึ้นเรา เอาหนูมาดู
เอามาดู
นี่
ไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาให้ดู
โอ้ โอ้ใหญ่ใหญ่คักตัวนี้
สองโล
อืม อ้วนพร้อม ว่ะ โอ้
พี่ไม่ครับพี่
โอ้โห
ของแจง
วาด โอ้ แต้มนี้แต้มใหญ่ วาติโท โอ้
ปากกา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สักนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลาไปครับปลาครับผม บ๊ายบาย